ที่ทำมาหากินอยู่ตามแนวชายแดนไทยลาว โดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี 2508 จนสามารถจัดตั้งฐานที่มั่นเขตงานได้ 9 แห่ง ขยายอิทธิพลครอบคลุมหลายอำเภอในจังหวัดน่าน โดยผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้เปิดฉากต่อสู้กับเจ้าหน้าที่รัฐบาล เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2510 ที่บ้านน้ำปาง ตำบลนาไร่หลวง อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน นับเป็นวันเสียงปืนแตกครั้งแรกที่เกิดขึ้นในภาคเหนือของประเทศไทย เมื่อสถานการณ์รุนแรงขึ้น กรมทหารม้าที่2ได้รับคำสั่งให้จัดกำลังจากกองพันทหารม้าที่ 7 กองพันทหารม้าที่ 10 เข้าปฏิบัติการ และเมื่อสถานการณ์รุนแรงยิ่งขึ้นไปอีก กองทัพบกได้อนุมัติให้กองพันทหารม้าที่ 6 เข้าร่วมปฏิบัติการด้วย จนกระทั่งถึงปี 2514 กองทัพบกจึงได้มีคำสั่งให้กองพลทหารม้าที่ 1 ส่วนหน้าเข้าดำเนินการปราบปราม ในปี 2523 รัฐบาลได้มีคำสั่งที่ 66/2523 ให้ทุกหน่วยดำเนินการต่อสู้เพื่อเอาชนะคอมมิวนิสต์ด้วยมาตรการทางการเมือง สนับสนุนด้วยมาตรการทางทหาร เพื่อยุติสงครามประชาชนให้เสร็จสิ้นโดยเร็ว กองพลทหารม้าที่1ส่วนหน้าได้เปิดยุทธการกวาดล้างกำลัง ของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์อย่างต่อเนื่อง ควบคู่ไปกับมาตรการทางการเมือง สร้างความอยู่ดีมีสุขให้กับราษฎร ยุทธการต่างๆที่เปิดขึ้นได้แก่ยุทธการพิชิตศึก ยุทธการโพทอง ยุทธการบูรพา ยุทธการน่านเกรียงไกร ยุทธการผาเก้า และยุทธการน่านร่มเย็น ยุทธการน่านร่มเย็นเมื่อเดือนสิงหาคม 2523 เป็นยุทธการที่ใหญ่ที่สุดของกองพลทหารม้าที่1ส่วนหน้า มีกำลังของกองพันทหารม้าที่ 10 12 13 14 และ 15 ร่วมกันปฏิบัติการ โดยจัดเป็น3กองรบ เคลื่อนย้ายกำลังทางอากาศ เข้ากวาดล้างผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ เขตงาน1ดอยผาแดง บนเทือกเขาภูแว เขตอำเภอทุ่งช้าง โดยการรุกเข้าหาที่หมายเป็น4ทิศทาง หลังจากฝ่ายเราสามารถยึดที่หมายได้เป็นผลสำเร็จ ในขณะที่ฝ่ายเราตั้งฐานปฏิบัติการยึดพื้นที่เตรียมขยายผลกวาดล้างต่อไปนั้น ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้ระดมกำลังเข้ามาเกาะติดฐานทำการกดดันฝ่ายเราด้วยวิธีการต่างๆเช่นซุ่มยิงลอบยิงวางกับระเบิด ยกกำลังเข้าตีฐานทำให้มีกำลังพลบาดเจ็บและเสียชีวิตอยู่ตลอดเวลา โดยฝ่ายเราไม่สามารถนำผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตออกจากพื้นที่ได้ รวมทั้งการส่งเสบียงก็ไม่สามารถกระทำได้เช่นกัน เพราะเฮลิคอปเตอร์ถูกผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ระดมยิงทุกครั้ง จากปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้ฝ่ายเราต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ในเวลาต่อมา ในปี 2524 เมื่อกองบัญชาการผสมพลเรือนตำรวจทหารที่ 32 ได้รับมอบหน้าที่ต่อจากกองพลทหารม้าที่ 1 ส่วนหน้า ได้ดำเนินการตามนโยบายการรุกด้านการเมืองสนับสนุนด้วยการรุกด้านการทหารต่อไป ทางด้านการทหาร กองบัญชาการผสมพลเรือนตำรวจทหารที่ 32 ได้เปิดการรุกครั้งแรกโดยการเปิดยุทธการสุริยพงษ์ 1ตั้งแต่วันที่ 19 มีนาคมจนถึงวันที่ 5 เมษายน 2525 ยุทธการสุริยพงษ์ 1มีเป้าหมายคือเขตงาน 7 ดอยผาจิก ผาวัว และผาช้างน้อย เขตติดต่อระหว่างจังหวัดน่านกับจังหวัดพะเยา ฐานที่มั่นแห่งนี้นอกจากจะเป็นศูนย์การนำของคณะกรรมการภาคเหนือของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยแล้ว ภายในฐานยังประกอบไปด้วย โรงเรือนค่ายพัก คลังเสบียง คลังอาวุธ โรงพยาบาล สถานีดักฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง โรงไฟฟ้าพลังน้ำ กองร้อยทหารหลัก หมู่บ้านมวลชนหลายหมู่บ้าน และเนื่องจากฐานที่มั่นแห่งนี้อยู่บริเวณรอยต่อระหว่างจังหวัดน่านกับจังหวัดพะเยา ดังนั้นยุทธการครั้งนี้จึงเป็นการปฏิบัติการร่วมกันระหว่างกองบัญชาการผสมพลเรือนตำรวจทหารที่ 32 กับกองบัญชาการผสมพลเรือนตำรวจทหารที่ 31 ซึ่งต้องใช้กำลังมากกว่า 1,000 คน กองบัญชาการผสมพลเรือนตำรวจทหารที่ 32 ซึ่งเป็นหน่วยหลักในการปฏิบัติตามแผนยุทธการสุริยพงษ์ 1ได้จัดกำลังเป็น 3 ชุดควบคุม คือชุดควบคุมอุดมเดช ในความควบคุมของพันโทอุดมชัยองคสิงห์ เป็นหน่วยเข้าตีหลัก โดยมีกำลังพล 400 นายเข้ายึดกองบัญชาการเขตงาน กองพลาธิการ โรงพยาบาล สถานีวิทยุกระจายเสียง ชุดควบคุมขจรเดชในความควบคุมของพันโทขจรจิตวิเศษ มีกำลัง200 นายเข้าตีทางด้านทิศใต้และชุดควบคุมสมเด็จในความควบคุมของพันตรีชวนประเสริฐศรี มีกำลังพล80 นายเข้าตีทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือ โดยกำลังทั้งหมดได้เคลื่อนย้ายโดยเฮลิคอปเตอร์จู่โจมเข้าปฏิบัติการในพื้นที่เป้าหมายท่ามกลางการต่อสู้ขัดขวางจากผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์อย่างหนัก ผลก็คือสามารถทำลายฐานที่มั่นสลายเขตงาน7ได้จนหมดสิ้น ยึดอาวุธยุทโธปกรณ์เอกสารยาเวชภัณฑ์เครื่องมือสื่อสารสถานีวิทยุกระจายเสียงสถานีดักฟังโรงไฟฟ้าพลังน้ำ มีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์และมวลชนเข้ามอบตัว527 คนฝ่ายเราเสียชีวิต6 คนและบาดเจ็บ22 คน จบจากยุทธการสุริยพงษ์1กองบัญชาการผสมพลเรือนตำรวจทหารที่32ได้เปิดยุทธการธารีฉัตรเป้าหมายคือเขตงาน9ในเขตอำเภอเชียงกลางติดต่อกับอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา ซึ่งฐานที่มั่นแห่งนี้เป็นคลังเก็บอาวุธยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่ที่ส่งไปสนับสนุนผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ตามฐานที่มั่นเกือบทุกแห่งในภาคเหนือ ผลก็คือฝ่ายเราสามารถทำลายฐานที่มั่นเขตงาน9ได้เป็นผลสำเร็จ ยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ได้มากมายมีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เข้ามอบตัวเป็นจำนวนมาก การกวาดล้างผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในจังหวัดน่านยังคงดำเนินการต่อไปอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ 21 ธันวาคม 2525 ถึงวันที่ 4 มกราคม 2526 ได้เปิดยุทธการสุริยพงษ์ 2 ส่งกำลังจู่โจมเข้ากวาดล้างผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เขตงาน1ดอยผาแดงเขตอำเภอทุ่งช้างซึ่งเป็นที่หมายเดิมที่เคยส่งกำลังเข้ายึดในยุทธการน่านร่มเย็น และฝ่ายเราต้องถอนกำลังกลับเนื่องจากประสบปัญหาการส่งกำลังบำรุงและการส่งกลับ ซึ่งปฏิบัติการครั้งนี้ฝ่ายเราสามารถสลายเขตงานหนึ่งได้จนหมดสิ้น มีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เข้ามอบตัว565 คน จากผลสำเร็จที่ฝ่ายเราได้รับชัยชนะอย่างงดงามมาโดยตลอดต่อมาจึงเปิดยุทธการสุริยพงษ์3ส่งกำลังเข้าโจมตีฐานที่มั่นเขตงาน2ที่ขุนน้ำปัวบริเวณอำเภอปัวตอนกลางตั้งแต่วันที่ 6 มกราคมถึงวันที่ 15 มกราคม 2526 ซึ่งเราก็สามารถสลายเขตงานนี้ได้เช่นเดียวกัน โดยมีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เข้ามอบตัว165 คน หลังจากเปิดยุทธการสุริยพงษ์3เสร็จสิ้นไปได้เปิดยุทธการสุริยพงษ์4ขึ้นในวันที่1มีนาคม 2526 โดยมีเป้าหมายที่เขตงาน4ขุนน้ำช้างพื้นที่อำเภอปัวตอนบน เขตงาน4นับเป็นเขตงานใหญ่ที่สุดและเข้มแข็งที่สุดพื้นที่เป็นจะงอยยื่นเข้าไปในลาวอาณาเขตติดต่อกับลาวถึง3ด้านจึงยากแก่การเข้าถึง ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์และมวลชนเป็นชาวเขาเผ่าลัว ยุทธการสุริยพงษ์4จัดกำลังเป็น16กองร้อยประกอบด้วยกองร้อยทหารมากองร้อยทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย กองร้อยทหารพรานจากกองบัญชาการผสมพลเรือนตำรวจทหารที่31และกองร้อยทหารพรานจากกองบัญชาการผสมพลเรือนตำรวจทหารที่33ยุทธการสุริยพงษ์4นับเป็นการยุทธเคลื่อนที่ทางอากาศครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง โดยใช้เฮลิคอปเตอร์มากกว่า20เครื่องในการเคลื่อนย้ายกำลังพล 1,400 คนลงสู่พื้นที่ปฏิบัติการ ภายในเขตฐานที่มั่นเขตงาน4การสู้รบเป็นไปอย่างดุเดือด ต่อเนื่องตลอดระยะเวลา1เดือนเต็ม ในที่สุดฝ่ายเราก็สามารถกวาดล้างทำลายฐานที่มั่นแห่งนี้จนพินาศย่อยยับหมดสิ้น เมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2526 มีกำลังพลฝ่ายเราเสียชีวิต 28 นาย และบาดเจ็บ 187 นาย เฮลิคอปเตอร์ถูกยิง 11 เครื่อง ฝ่ายเราสามารถยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ได้เป็นจำนวนมาก ยึดอาวุธประจำหน่วย 18 กระบอกอาวุธประจำกาย 210 กระบอกกระสุนปืนเล็ก 160,000 นัด มีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์และมวลชนซึ่งเป็นชาวเขาเผ่าลัวมอบตัว 1,422 คน หลังจากสุริยพงษ์4ผ่านไป ในจังหวัดน่านคงเหลือเฉพาะเขตงานน่านใต้ คือเขตงาน 3 5 และ 6 เท่านั้น ดังนั้นจึงได้เปิดยุทธการสุริยพงษ์5ขึ้น เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 4 ธันวาคม 2526 ผลปรากฏว่าสามารถสลายเขตงานทั้ง 3 ได้เป็นผลสำเร็จ มีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์และมวลชนเข้ามอบตัว 1,721 คน ยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ได้เป็นจำนวนมาก ด้วยการทุ่มเทกำลังกายกำลังใจของทหารในกองทัพภาคที่ 3ทุกคน ทำให้ฝ่ายเราได้รับชัยชนะอย่างงดงาม ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์สูญเสียฐานที่มั่นที่มีอยู่ทั้งหมด ในภาคเหนือ มีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ทหารหลักทหารบ้านและมวลชนออกมอบตัวกว่า 5,000 คน สามารถยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ได้มากมายมหาศาล ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาถึงแม้ว่าเราจะต้องสูญเสียชีวิตพี่น้องทหารของเราไปจำนวนหนึ่ง แต่กองทัพภาคที่ 3ก็มีความภาคภูมิใจที่สามารถดับเสียงปืนที่เคยดังระงมมาตลอดระยะเวลาอันยาวนานกว่า 20 ปีได้โดยสิ้นเชิง ทำให้จังหวัดน่านกลับคืนสู่ความสงบ ประชาชนมีความร่มเย็นเป็นสุขมาจนตราบเท่า